เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้นะครับอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาหาการ์ดเล่นกันนะเพราะว่าล่าสุดผมไม่มีการ์ดจะเล่นกันแล้วนะครับผม นะเราจะเปิดแพ็คไหนซองไหนยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็น deck ที่ผมจะเปิดนะครับจะเป็นชุด The Newborn Dragon นั่นเองนะครับที่ผมอยากได้จริงๆก็จะเป็น Mirror Jade ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ s w o r d Soul นะฮะ ที่อยากได้มากเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับ Blue Eye Jet Dragon นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้เลยครับผม The Zombie Vampire ครับตัวนี้ คือเอาตรงๆไม่เคยจัด deck ซอมบี้ครับอยากจัดมากเลยครับเพราะว่าตัวนี้ภาพสวยนะครับผมเอฟเฟกต์ก็โอเคอยู่นะครับผม ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ ยู อาร์ กี่ใบนั่นเองนะครับผมมีให้ประมาณ หมื่น เพชรนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยแพ็คนั่นเองครับ เราไปดูกันเลยครับ สิบแพ็คแรกครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับไปเลย โอ้โห สิบแพ็คแรกนะฮะ อันแรกนี่น่าจะ R ล้วนๆนั่นไงครับผม ไปต่อกันเลยนะผมแพ็คที่สองครับเป็น ยู อาร์ ด้วยครับอันนี้ ยังไงครับเปิดมาโอ้โห ทองสี่ใบกันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยเป็นไปได้ อันนี้คืออะไร โอ้โห เปิดเลยแล้วกันครับโอ้โหเฮ้ย ได้เนียวบูไอ เฮ้ยสวยอยู่ ต่อไปแล้วผมบอกแล้ววันนี้ต้องมาแล้วครับผม หลังจากรอบที่แล้วเกลือไปเนี่ยโอ้โห ซองสามอย่างเกลือครับ ผมมั่นใจ ซองที่สี่ ยังไงแล้วครับผมโอ้โห อามาแล้ว อาล้วนเฮ้ยอากับเอ็น ซองที่ห้าครับผม โอ้โหไม่มีอะไรเลย ต่อไปแล้วผมอันนี้จะเป็นเฮ้ย เอส อาร์ เหรอ เอส อาร์ โอ้ด้านหลังด้วย เอส อาร์ อาจจะได้อะไรจะได้โอ้โห ตัวนี้นะครับผมไคเซอร์นะครับตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่นะ แพ็คที่เจ็ดนะ อันนี้น่าจะมี R อยู่แหละ เฮ้ยได้แวมไพร์ แพ็คที่แปดนะครับผม เฮ้ยโอ้โห เอส อาร์ ยังไงเลยเนี่ย เอส อาร์ โอ้ ยู อาร์ ข้างหลังด้วยเปิดใบธรรมดาก่อนเลยนะ เอส อาร์ ได้อะไรนี่ล่ะบูไอไทยแลนด์ ยู อาร์ เฮ้ยโอ้โหของจริง แพ็คที่เก้าเนี่ย เอส อาร์ มาแล้วนี่ เอส อาร์ ด้านหลังด้วยล่าสุด เอส อาร์ เราจะได้อะไรลุ้นกันนะผม ยังไง อื้อหือโกสติ๊กนั่นเองนะ แพ็คที่สิบเป็น เอส อาร์ การันตีด้วยนะครับผม โอ้โห เอส อาร์ ข้างสุดครับเรายังไม่เปิดครับผม นี่ครับ เอส อาร์ ได้อะไรนี่ล่ะ ด็อกมาติก้านะนี่น่าเล่นอยู่นะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับอีก สิบแพ็คนะ นี่ล่ะสิบแพ็ค โอ้โหผมบอกเลยมี ยู อาร์ หนึ่งซองนะครับผม แล้วก็ เอส อาร์ สามซองครับเฮ้ยได้อยู่นะครับนี่อ่ะ ผมมือโคตรขึ้นเลยอะครับเรื่องกาชาครับผม ซองแรกโอ้โหเปิดไปดิ ซองที่สองนะครับผม ยังไงฮะยังไงฮะ อันนี้น่าจะโล่งนะฮะอือหือ อา ล้วนนะครับผม ซองที่สามนะฮะมาแล้ว เฮ้ย เอส อาร์ ข้างหน้ายังไงเนี่ยยังไงยังไง เอส อาร์ ได้อือหือ ไว้นะครับผมด็อกมาจิก้านะ ซองที่สี่ เอส อาร์ มาแน่นอนครับจังหวะนี้ เอส อาร์ โอ้โหดำเลยเนี่ยน่ากลัวมาก เอส อาร์ อยู่ไหน เอส อาร์ อยู่ไหน
กวนตีนขมับแม่ง
ผมมือโคตรขึ้นเลยอะครับเรื่องกาชาครับผม ซองที่ห้าครับผม โอ้โหดำเยี่ยมเลย นะฮะ เฮ้ยเคลียร์นิวเวอร์ โกดแลนเซอร์อันเดอร์เวอร์เฮ้ยนี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ซองที่หกนะครับผม โอ้โหไม่มีอะไรเลย นี่ยังไงแล้ว ซองที่เจ็ดนะ จะมี เอส อาร์ ยู อาร์ มาอีกไหมเนี่ย ที่ผมดูไว้ จะมาไหม เอส อาร์ ยู อาร์ อือหือเงียบกริบเนี่ยผู้ชม ซองที่แปดนะครับผม เอส อาร์ การันตีเฮ้ย ยู อาร์ ข้างหน้าเลย ยู อาร์ ข้างหน้าเลยได้อะไร เอียละโอ้โหเดอะซอมบี้แวมไพร์หนึ่งใบมาแล้วครับผม ซองที่เก้าพี่โฮปมานี่ล่ะพี่โฮปฟันไปหนึ่งที ยังไง ยู อาร์ ไหมไม่ใช่เป็น เอส อาร์ นะครับผมโอ้ เอส อาร์ ตรงกลางเลย เอส อาร์ ตรงกลางยังไงเปิดมาพึบอือ ดาดาโกนิโคลนะครับผมนี่ล่ะได้อยู่ได้อยู่นี่อ่ะ เฮ้ยหรือว่าผมต้องเล่นบูไอวะเนี่ยรอบนี้ แพ็คที่สิบนะครับผม เอส อาร์ ไหม เอส อาร์ ไม่มา ยู อาร์ ข้างหลังเลย เอส อาร์ ข้างหน้าข้างหลังโอ้โหของจริง เฮ้ยสงสัยต้องเล่นเด็กบูไอจริงๆแล้วมั้งเนี่ย ได้ ยู อาร์ มาสองใบนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ไปอีกสิบแพ็คนะครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ผมบอกเลย เอส อาร์ มาแน่นอนนะครับผม เอส อาร์ ตรงเกือบข้างหลังเลย ได้อะไร นี่อะล่ะ เฮ้ย The Golden Sword Soul ได้อยู่ด้านนี้อ่ะ แพ็คที่สอง น่าจะไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ เฮ้ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เอส อาร์ เป็นอย่างไรเนี่ย แวมไพร์ โอ้โห แวมไพร์ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย แพ็คที่สามนะครับผม อย่างนี้ต้อง ยู อาร์ แล้วไหมสีแบบนี้ ยู อาร์ โอ้โห ยู อาร์ ตรงกลางด้วย ยู อาร์ ยังไงเปิดมา โอ้โห ผมบอกเลย เฮ้ย เอาเรื่องทั้ง เอส อาร์ ยู อาร์ มาเยอะมากนะฮะ เอส อาร์ ข้างหน้า จะได้อะไรครับเนี่ย อือหือ เฮ้ย หาตั้งนานเนี่ย อันเนี้ย เออ อยากได้มากนะฮะ เอส อาร์ มาอีกหนึ่งซองนะครับผม ทำไมมืดอย่างเงี้ย เปิดดิ เฮ้ย เอส อาร์ นี่อะไรเฮ้ย แวมไพร์มาของจริงก็นี่อ่ะ นี่นะ ซองที่หกเปิดมาปุ๊บได้อะไรบ้าง โอ้โห มาแบบเอื่อยๆนะฮะ ก็ได้แวมไพร์อยู่นะ แพ็คที่เจ็ดนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วอันนี้ นี่อะไรไม่มีจริงด้วย เฮ้ย เอส อาร์ มาว่ะผู้ชม เอส อาร์ มาแล้ว เอส อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ ได้อะไรเปิด นี่อะไรเฮ้ย Neo Blue Eye Ultimate Dragon นะฮะ หรือว่าผมต้องเล่น Blue Eye วะนี่อ่ะ รูดเลยแล้วกัน โอ้โห ผมบอกเลย เงียบกริบ แพ็คที่สิบ เฮ้ย คีโฮกมาครับผู้ชม ยังไง เอส อาร์ แน่นอน เอส อาร์ แน่นอน เอส อาร์ ข้างหน้าอย่างนี้ นี่อะไร เอส อาร์ ข้างหลังก็มาก่อนด้วย ข้างหน้าได้ นี่อ่ะ เฮ้ย Silver Rocket Dragon อีก ไปอีกสิบแพ็คนะฮะ สิบแพ็คเราจะมี ยู อาร์ ไหม ไม่น่าจะมี อยากตรงแล้ว เอส อาร์ ก็ยังดีครับจังหวะนี้ ยังไงครับผมเปิดมา เฮ้ย เฮ้ย เอส อาร์ หนึ่งใบ เอส อาร์ หนึ่งใบ เฮ้ย ยากุซ่า Lord of the Egg Egg Dragon นี่ โอ้โห อย่างสวยอะครับ แพ็คที่สอง นี่ เอส อาร์ อีกแล้ว โอ้ เอส อาร์ เยอะมาก ผู้ชมแนะนำให้มาเปิดเลย อันเนี้ย ดูดิ คู่กันเลย เอส อาร์ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะผู้ชม นี่ล่ะ เฮ้ยไคเซอร์กิลนี่ได้ไปแล้วดีกว่าจำได้
ไอ้สอง
แพ็คที่สามนะฮะ อันนี้น่าจะไม่มีอะไร ผ่านได้นะฮะ แพ็คที่สี่ยังไงล่ะ เฮ้ย โอ้โห เอส อาร์ มาแน่ อย่างนี้ ลุ้นทีหลัง ได้อะไร นี่ล่ะ เฮ้ย White Relic of Dogmatika นะฮะ ต้องเล่นเหรอ แพ็คที่ห้านะครับผม แพ็คที่ห้าเงียบกริบก็ลูดผ่านไปนะ แพ็คที่หก ยังไงแพ็คที่หก แพ็คที่หกครับผม เหมือนเดิมครับผม ไปต่อแพ็คที่เจ็ดครับกับ เอส อาร์ ของเรานะฮะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เอส อาร์ เราจะได้อะไร เฮ้ย ดำปีรูดเลย ยังไง เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่อยู่ จบแล้ว จบแล้ว เฮ้ย แวมไพร์โกดสวยอะตัวเนี้ย เออ แพ็คที่แปด เฮ้ย เปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ ด้วยเหรอ โอ้ my god โอ้ my god
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
นี่อะไร เอส อาร์ ไปไหนวะเนี่ย แพ็คที่เก้า เอส อาร์ เอส อาร์ โอ้ สองใบเลย นี่ชดเชยจากรอบที่แล้วเนี่ย เออ สุดยอดอ่ะ นี่อะไร อย่าบอกนะสามใบ อุ้ย โกดไวเวิร์น เดอะอันเดอร์ดากอน เดอะโกลเด้นสวอตโซ นี่อะไร แพ็คที่สิบนะครับผม แต่ผมข้องใจว่าไอ้ซองสีทองมันเชื่อได้ไหม เฮ้ย เอส อาร์ อยู่ยังได้อยู่ แสดงว่ายังเชื่อใจได้นะ ตัวสีทองนะ อันนี้ได้ ยู อาร์ มาหนึ่งครับ ดูดิ เอส อาร์ ได้เยอะมาก โอ้โห ซองนี้ดีมากนะฮะ ไปอีกสิบซองนะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย ดูก่อน ยู อาร์ มีสองเลย โอ้ ผมก็ดวงดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น้องๆ ก็รูดดิครับ จังหวะนี้ ไปต่อเลยครับ จังหวะนี้ครับผม ซองที่สองมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรครับผม โอ้โห ได้ อาร์ ก็บุญแล้วครับซองนี้ นี่ เอส อาร์ ของเรามาแล้ว เอส อาร์ ได้ข้างหน้านะครับผม จะได้อะไรนะ ผมขอเปิดข้างหลังก่อน เอส อาร์ ได้อะไร นี่ล่ะ ด็อกมาติก้า เฮ้ย เอาตัวพิธีกรรม เอาแล้วครับ ซองนี้ ยู อาร์ นะครับผม ยู อาร์ ยู อาร์ เฮ้ย ยู อาร์ ของเราเป็น เป็นนี่ล่ะ ไทยบิเกตนะ ไม่ได้เล่น ยู อาร์ อีกซองหนึ่งนะครับผม ยังไงเปิดมาแล้ว ยู อาร์ อยู่ข้างหลังด้วย ลูดไปก่อนเลย ยู อาร์ ผมจะได้อะไร ผมจะได้อะไรครับผม นี่ล่ะ
อันแน่
บูไอเจ็ดดากอน นี่ ใส่แง้นเลยเนี่ย โดนมาไม่กี่วันเนี่ย แพ็คที่หกนะครับผม ลูดเลยครับผม นี่ล่ะ เฮ้ย สะดุดตามากเลย ซอมบี้ต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้ แพ็คที่เจ็ดนะครับ เอส อาร์ อยู่ไหน เอส อาร์ อยู่ไหน นี่ข้างหน้าแน่นอน ปิดอย่างนี้ เฮ้ย ยู อาร์ เลยครับ ของจริง ของจริงจัดๆแพ็คที่แปดนะครับ โอ้โห เอส อาร์ ข้างหน้าด้วยนะ จะได้อะไร อีกหนึ่งใบนี่ล่ะ แวมไพร์ แพ็คที่เก้า เอส อาร์ เยอะมาก
ไอ้สอง
นะฮะ เฮ้ย แพ็คที่สิบ เปิดมาแล้ว เอส อาร์ มีทั้ง เอส อาร์ ทั้ง ยู อาร์ เลยดูดิ เรามาเปิด เอส อาร์ ก่อนดีกว่านะฮะ เอส อาร์ ได้อะไร เฮ้ย Neo Blue Eye ต้องใช้แล้วไหม จังหวะนี้ นี่ล่ะ Ghost Six Festival เฮ้ย ของจริงจัดเลยดูที่เด็กนี้ มีกี่ใบแล้วฮะ โอ้ ยังขาดอยู่ ยังขาดอยู่ เปิดให้หมดไปเลย อีกสิบแพ็คนะ โอ้โห ยู อาร์ ผมบอกแล้ว ยู อาร์ ต้องมา แพ็คที่หนึ่งก็ ยู อาร์ แล้วอะครับ น้องๆ ยังไง ยู อาร์ ข้างหน้า เอส อาร์ ก่อน นี่ล่ะ เฮ้ย ยู อาร์ ได้อะไรนี่ Ghost Stick อีกแล้วนะ แพ็คที่สอง เปิดมาแล้วเราจะได้อะไรไหมฮะ แพ็คที่สอง เงียบกริบผ่านไปก่อนนะ แพ็คที่สาม โอ้โห เงียบกริบอย่างนี้ก็ผ่านไปดีครับผม แพ็คที่สี่นะฮะ แพ็คที่สี่ ยังไงก็ต้องมี R อยู่แล้ว เฮ้ย มี เอส อาร์ ได้ไงเนี่ย เอส อาร์ หลุดเหรอ เอส อาร์ นี่ล่ะ โอ้โห ของจริงอะครับผม แพ็คที่ห้า จะได้อะไรไหมโอ้แพ็คที่ห้าดำปีเลย รูดเลยแล้วกันจังหวะนี้ นี่ครับ เงียบจริงๆครับผม แพ็คที่หกนะ เฮ้ย เอส อาร์ อยู่ไหน เอส อาร์ ซ่อนตัวด้วยเหรอ รูดดีครับผม เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่มา อะไรครับเนี่ย แพ็คที่เจ็ดนะฮะ ไม่มีอะไรครับ รูดเลยครับผม มาสู่แพ็คที่แปดครับ โอ้ เอส อาร์ มาแน่นอนครับผม สีทองแบบนี้ เอส อาร์ อยู่ข้างหน้า รูดก่อนเลย เอส อาร์ ได้ใบอะไร นี่ล่ะ รู้สึกซ้ำเยอะมากเลยนะเนี่ย แพ็คที่เก้า อุ้ย บี เอส อาร์ ด้วยดูดิ โอ้โห White Knight of Dogmatika นะ แพ็คที่สิบ เอส อาร์ ต้องมาแล้วไหม นี่ล่ะ เฮ้ย ยู อาร์ ข้างหลัง ได้ใบอะไร ยู อาร์ ของเรา ยู อาร์ นี่ล่ะ โอ้โห จี บี เกตนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น ยากุซ่า Lord of the Egg Thunder นะครับผม รู้สึกว่าได้ไปแล้วไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนผมได้ไปแล้วอ่ะ เออ ได้ ยู อาร์ สองเลย หกใบนะครับ เอส อาร์ โอ้โห ของจริง สิบซองได้หกใบ เราจะได้การ์ดอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ อันนี้ได้สองนะ อันนี้ได้หนึ่ง อันนี้ได้หนึ่งนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้โห ผมบอกเลย เอาเรื่องจัดจัดการเปิดกาชาของผมอะครับ รูดไปก่อนเลยครับ อันแรกครับ มันไม่ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ ครับ ซองที่สองนะครับผม ยังไงครับ ซองที่สอง เฮ้ย โล่ง โล่งขนาดนี้ มาในซองที่สามนั่นเองนะครับผม เฮ้ย ยู อาร์ ยู อาร์ อยู่ไหน โอ้โห มาทั้ง ยู อาร์ เอส อาร์ เลย รูดดิ เอส อาร์ ก่อน เอส อาร์ ได้อะไร นี่ล่ะ ยู อาร์ ล่ะครับ ยู อาร์ โอ้โห ของจริงอันนี้ แพ็คที่สี่ โอ้โล่งขนาดนี้รูดเลยครับผม แพ็คที่ห้า เฮ้ย ยู อาร์ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ยู อาร์ แพ็คที่ห้าโอ้โห ยู อาร์ ข้างหลังด้วย จะได้อะไรครับเนี่ย ยู อาร์ ได้อะไรอีกล่ะโอ้โห รีเบเลียน เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยวันนี้ แพ็คที่หกนะ เอส อาร์ ต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้นะฮะ เอส อาร์ เราจะได้อะไรนะฮะ เอส อาร์ ได้อะไรนี่ล่ะเฮ้ยมาคู่เลยมาเป็น ยู อาร์ ด้วยเปิดมา แพ็คที่เจ็ดนี่พี่โฮปมาแล้วพี่โฮปฟันเละแล้วตอนนี้ ยังไงข้างในซอง เปลี่ยนจาก เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ ให้ไหม นะจังหวะนี้ ยังคงเป็น เอส อาร์ เหมือนเดิมแน่ๆสีทองแบบนี้โอ้โห ยู อาร์ ครับผม ของจริง แพ็คที่แปดยังไงล่ะ สนิทครับแพ็คที่แปด นี่ล่ะ เพื่อจากการที่อยากได้ก็เยอะอยู่นะ แพ็คที่เก้า เอส อาร์ การันตีตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองหรือเป็น ยู อาร์ หรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะผู้ชมเปลี่ยนเป็น ยู อาร์ ไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับอีกใบหนึ่ง ยู อาร์ ไหมไม่เปลี่ยนให้ด้วยโอ้ใจร้ายอ่ะ ใจร้าย ไปที่สิบครับผมแพ็คที่สิบพูดผิดนะ แพ็คที่สิบยังไงโอ้โห เอส อาร์ สาม สามใบเลย ยังไงล่ะนั่นเฮ้ย ยู อาร์ ใบแรกด้วยประเดิมด้วยล่าสุด เฮ้ยนี่ล่ะ เอส อาร์ สอง เอส อาร์ สาม ยู อาร์ หนึ่ง โอ้โหผมบอกเลย สุดยอด สุดยอดเสียงแหบเสียงแห้งกันแล้วทีเดียว นะ พูดไม่ถูกกันแล้วลิ้นเปี้ยกันเลยนะอีกสิบแพ็คนะ ยังไงอีกสิบแพ็ค เปิดเลยครับไม่พูดมากครับผม เอส อาร์ มาแน่นอน เอส อาร์ อยู่ไหน เอส อาร์ อยู่ไหนข้างหลัง ไปต่อครับแพ็คที่สองนะครับผม เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะฮะ แพ็คที่สาม เฮ้ย แพ็คที่สามเงียบกิ๊บ เฮ้ยมี เอส อาร์ ด้วยนะเนี่ย แพ็คที่สี่ เอส อาร์ การันตีดูซิจะเปลี่ยนสีเป็น ยู อาร์ ให้หรือไม่นี่ ยู อาร์ มาก่อนเลย ยู อาร์ เราจะได้อะไรครับผม มาดิ ยู อาร์ นี่ละใบที่สองมาแล้ว นี่เขาใจผมเล่นแวมไพร์ให้ได้เลยใช่ไหม แพ็คที่ห้าเงียบกิ๊บเนี้ยเฮ้ยได้เป็น เอส อาร์ นะครับผม แพ็คที่หกยังไงแล้วแพ็คที่หก เงียบกริบก็ลูดทิ้งได้เลย เฮ้ย ยู อาร์ เฉย ยู อาร์ เฉยอะครับน้องๆ แพ็คที่เจ็ดนะฮะ โอ้โหเงียบกริบเนี่ยแพ็คที่เจ็ด ต่อไปครับแพ็คที่แปดนะ เฮ้ย แม่เจ้าโอ้โหเปลี่ยนสี เอส อาร์ ไหมเปลี่ยนเป็น เอส อาร์ เฮ้ยแต่ไม่แสดงด้านหลังอะ ได้อะไร เฮ้ย เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ เปิดมาเป็น เอส อาร์ นะครับผม แพ็คที่เก้าอันนี้ เอส อาร์ แน่นอนนะสีทองแบบนี้ เฮ้ยมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว เอส อาร์ ใบนี้คือ White Knight of Dogmatika นั่นเองนะครับ แพ็คที่สิบ ยังไงล่ะ เอส อาร์ การันตีนะฮะโอ้โห ใบท้ายด้วย เปิดก่อนนี่ล่ะใบท้ายได้อะไร นี่ล่ะ Dogmatika เป็นตัวพิธีกรรมนั่นเองนะครับผม อันนี้เรามาดูกันนะว่าได้อะไรไปบ้างแล้วนะฮะ อันนี้ได้สองใบเลย นี่ก็ได้สอง ตัวนี้ได้หนึ่ง และเจ็ด แต่ตัวเนี้ยมันต้องมีเออมันต้องมี ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ <laughs> ไปอีกสิบแพ็คนะ เฮ้ย ยู อาร์ โอ้ของจริงกันเนี่ยวันเนี้ยผมบอกเลย ยังไงล่ะแพ็คแรก เอส อาร์ มาก่อนเลยครับผม นำร่องด้วย เอส อาร์ ครับผมยังไง เอส อาร์ ใบนี้ได้เป็น Ghost Stick นะครับผม Ghost Stick Lantern นะฮะ ไปต่อเลยนะแพ็คที่สองนะครับผม เฮ้ย เอส อาร์ นี่ล่ะฟันไปหนึ่งทีด้วยพี่โฮปของเรานะครับ เฮ้ย เอส อาร์ หน้า ลูด ได้อะไร เอส อาร์ อือหือตัวที่เท่าไหร่เดี๋ยววะเนี่ย แพ็คที่สาม เอส อาร์ ข้างหลังลูดก่อน เอส อาร์ เราจะได้อะไรครับใบนี้ เปิดมาเป็นอือหือด็อกมาติก้านะครับผมเป็นตัว พิธีกรรมนะฮะ แพ็คที่สี่ โอ้ย ยู อาร์ แน่นอนนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม เปิดมาเป็นเป็นนี่ล่ะบิลเลอร์เจดสองใบแล้วครับผม สองหรือสามไม่แน่ใจ อันนี้แพ็คที่ห้า เฮ้ย เอส อาร์ ข้างหลัง เอส อาร์ เราจะได้อะไรลุ้นกันนะฮะ นี่ล่ะเอาอีกแล้วมาหาบ่อยแล้วเนี่ยเยี่ยมบ่อยเกิน แพ็คที่หก ยู อาร์ มาแน่นอนนะผม นี่ ยู อาร์ ตรงกลางด้วย ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ ลุ้นเลยครับผม ยู อาร์ อันนี้เปิดมาได้อะไรแล้ว บู ไอ เจ็ด ดากอนนะ แพ็คที่เจ็ดนะครับผม เฮ้ย ดำสนิทเลย ไม่ต้องลุ้นกันแล้ว แพ็คที่แปดนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแค่ R หรือเปล่า ลูดทิ้งนะฮะ โอ้โห จริงๆด้วยนะฮะ แพ็คที่เก้า เอส อาร์ ได้อะไรครับ เอส อาร์ อันนี้ จะได้อะไรนะฮะ เฮ้ย เอส อาร์ ต้องมาแล้ว นี่ล่ะ ตามอีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ ยู อาร์ แน่นอน ยู อาร์ ได้อะไร มาพร้อม เอส อาร์ เลยนะเนี่ย เปิด เอส อาร์ ก่อน นี่ล่ะ ตามอีกแล้วนะ ยู อาร์ เราได้เป็น บู ไอ เจ็ด ดราก้อนนะครับผม เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับเพชรก่อนละกันนะครับผม มาครับอีก สิบ แพ็คสุดท้ายนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ อันนี้ที่เราได้มาเปิดมาก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวนี้ได้สองใบแล้วนะ อย่างละสองนะครับผม เนี่ย ถ้าตัวเนี้ยไม่ได้ตัวเนี้ยคือหมดความหมายนะฮะ เราได้ใบเจ็ดดากอนสามใบกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอีกสิบ แพ็คสุดท้ายเราจะได้อะไรไปดูกันเลยนะฮะ Let's go เฮ้ย โอ้โห ยู อาร์ อย่างเยอะ ยังไงเรา นี่ละ มาแล้ว เอส อาร์ เปิดก่อนนะครับผม เฮ้ย อันนี้ได้อะไร นี่ล่ะ Ghost Stick Siren เหรอ อันนี้ไม่เคยเห็นจริงนะ แพ็คที่สอง เฮ้ย ยู อาร์ ไปไหน เปิดกันเลย ยู อาร์ อยู่ไหน นี่อ่ะ เฮ้ย ผมโดนหลอกว่ะทุกคน แพ็คที่สาม แก้ตัวด้วย ยู อาร์ เลยครับผม ยังไง ยู อาร์ อยู่ข้างหลัง หลุดก่อนเลย ยู อาร์ เราได้เป็น ได้เป็น นี่ล่ะ เฮ้ย Banded Lost นะฮะ เอาเรื่อง แพ็คที่สี่ ยังไง เปิดมาก็ เอส อาร์ แล้ว แต่ เอส อาร์ ซ่อนตัวอยู่นะ เราไม่รู้อยู่ที่ไหน รูดก่อนเลย เอส อาร์
มึงบ้าหรือเปล่า
ไปไหนวะนะ แพ็คที่ห้า พี่โฮปฟันไปหนึ่งที ยังไง เปลี่ยนเป็นสี อุ้ย เอส อาร์ เฮ้ย เอส อาร์ จริงดิ รูดได้อะไร อ้าว
โอ้ยเด็กเว้น
เอส อาร์ แพ็คที่หกครับ ยู อาร์ เฮ้ย ยู อาร์ รอบนี้โอ้มาทั้ง ยู อาร์ ทั้ง เอส อาร์ เลย เปิด เอส อาร์ ก่อน เอส อาร์ เราจะได้เป็นได้เป็นนี่ล่ะ Blue Eye Tyrant Dragon นะ ยู อาร์ เป็นอะไร นี่ เฮ้ย สวัสดโซโอ้หาตั้งนาน แพ็คที่เจ็ด มาแล้ว ลูดทิ้งเลย แพ็คที่แปดเป็น เอส อาร์ ด้วย เอส อาร์ เราจะได้อะไรครับผม เอส อาร์ รอบนี้อยู่ข้างหลังนะ เปิดก่อนเลยนะ เอส อาร์ ได้เป็นนี่ล่ะด็อกมาติก้า อีกแล้วนะ แพ็คที่เก้า แพ็คที่เก้า เฮ้ย รูดได้อะไร ไม่มีอะไรเลย แพ็คที่สิบโอ้โห ยู อาร์ ปิดท้ายอะครับ น้องๆ แพ็คที่สิบ ยังไง อ้าว ทำไมเป็น เอส อาร์ โอเค เราจะค่อยๆเปิดกันนะผู้ชม นี่ เอส อาร์ หนึ่ง ไปแล้วนะฮะ ยังไง เฮ้ย เป็น ยู อาร์ ด้วย โอ้โห อันนี้ใบนี้เป็น เอส อาร์ เอส อาร์ คืออะไร คือใบอะไรนะ เปิดมา นี่ล่ะ โอ้ อย่างซ้ำอะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นการเปิดทั้งหมดของวันนี้นะครับผม ก็ซ้ำเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปจัดการ์ดก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับ